ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วนอกเกม SAOIF นั่นเองครับก็วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตู้ใหม่กันนะครับก็ตู้ใหม่นี้นะครับก็จะเป็นตู้ธีมแนวนักฆ่ารับจ้างเนาะก็จะการันตีอยู่ที่3 step นั่นเองนะครับก็ตู้นี้ก็จะมีทั้งหมด4 skill ด้วยกันนะครับก็ skill แรกเลยเนาะก็คือจะเป็น skill หอกนะครับเป็นหอก Awake แบบว่าเป็น Awake แบบธรรมดานะไม่ใช่ดาวม่วงนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น skill มีดสั้นนะครับมีดสั้นก็จะเป็น Connect Continue นะครับ skill ถัดไปก็คือจะเป็น skill ขวานนะครับขวานเนี่ยก็จะเป็น Awake Skill นะครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็น slot buff นั่นเองนะครับ slot buff ก็จะเป็น slot buff ธรรมดานะครับก็ตรงนี้กำลังตีอยู่ที่3 step นะครับซึ่ง step ที่3เนี่ยก็คือจะมีโอกาสที่จะไม่ออก skill หน้าตู้นี้ด้วยนะครับนะสำหรับตู้นี้เนาะอ่ะโอเคก็วันหมดเวลานะครับถามว่าหมดวันไหนก็คือหมดวันที่13นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับตอนเวลา 11 โมงนะครับ59 นาทีนั่นเองนะครับอันนี้คือวันหมดเวลาของตู้นี้เนาะ ถามว่า skill ไหนที่ผมอยากได้มากที่สุดสำหรับตู้นี้ก็เป็น skill ที่ A กิวอันนี้เลยครับก็ถามว่าทำไมผมถึงอยากได้ skill A กิวอันนี้ใช่ไหมเพราะว่า skill A กิวอันนี้เนี่ยคือมันมีอยู่ buff หนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะอยากได้มากๆเลย ก็คือ buff ทำค่าความเสียหายเพิ่มเติมต่อ HP ที่เรามีอยู่ ซึ่ง buff อันนี้เนี่ยมันจะเป็น buff ที่ค่อนข้างที่จะดี และมันทำให้ skill ของเราแรงขึ้นด้วยนะครับซึ่ง buff อันนี้เนี่ยเป็น buff ที่ดีมากๆเลยนะนานๆทีนะครับทางเกมเขาถึงจะทำออกมานะครับสำหรับ buff นี้อ่ะฮะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมอยากได้ skill A กิวอันนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของ skill A กิวอันนี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้เราอะโดน damage แรงขึ้น 3 เท่าไง นะครับ อันนี้คือข้อเสียของ skill A กิวนะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับ skill A กิวอันนี้ก็คือเขาเอาแรงตามฮิตออกนะครับ เปลี่ยนเป็น ทำให้ศัตรูนะครับโดน damage ของสายค้อนขวานแล้วก็โล่แรงขึ้นนะครับนะ อันนี้คือสิ่งที่ทางเกมเขาเปลี่ยนของ skill A กิวไปเนาะหลังจากการอัปเดตข่าวสารของผมมานะ อ่ะถ้าผมไม่ได้ skill A กิวเนี่ยผมต้องการ skill ไหนอีก ก็ skill ของรีฟานี้นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมี buff damage ธาตุไฟด้วยนะครับซึ่งคนที่เล่นธาตุไฟเนี่ย skill รีฟาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าใครที่มี skill buff ธาตุไฟเยอะๆแล้ว skill รีฟาเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะครับผมถามว่า skill ไหนที่ผมต้องการอีก ก็ไม่มีแล้วนะ ซึ่งผมต้องการ skill A กิวมากที่สุดนะครับ ถ้าไม่ได้ skill A กิวก็ขอเป็น skill รีฟาก็แล้วกันเนาะ ส่วน skill อื่นก็ถ้าออกมาก็ ต้องคิดอีกครั้งหนึ่งอะนะ <laughs> นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดส่วนของตู้นี้กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะก็ผมมีเพชรอยู่ 4,150 เพชรเนาะก็เปิดได้ทั้งหมด 2 step ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 2 step อันนี้คือ skill 4 ดาวจะออกสัก skill หนึ่งไหมนะครับหรือว่า skill หน้าตู้เนี่ยมันจะออกไหมนะครับซึ่ง skill ที่ผมไม่อยากได้มากที่สุดเลยนะก็จะเป็น skill ของน้องยุยแค่นั้นนะครับแล้วก็ skill ลอดปั๊บของยูกิด้วย <laughs> นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับไป ก็โล่ไม่มีนะกดข้ามเลย โล่ จะออก2อันแบบนี้ไม่ได้ดิ สล็อตปั๊บ จะ ข้ามเลยโอเค โล่อีกโล่มาบ่อยเนาะ <laughs> ดาบ มีสั้นนะครับ มีสั้นเหรอหรือว่าดาบ โอเค3ดาวมีสั้นนะอันนี้ อันนี้ก็ดาบข้ามเลยเพราะว่าไม่มี นะครับสำหรับตัวนี้ดาบยังอยู่โอเคไม่มีนะครับ โล่ยังอยู่อีก ค้อนไม่มีข้ามเลย เกลือ <laughs> นะอันนี้คือ step แรกเนาะก็เกลือเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับโอเค step ที่2ไป นะขอร้องล่ะ สล็อตบัฟโอเคข้ามเลย เลเปียไม่มีข้ามเลยเกลือแน่ๆเลย โล่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอเคหอกนี่คือลุ้นของรีฟาได้นะ โอ้แย่ละ <laughs> 3 ดาว โล่ ทำไมโล่มันมาบ่อยจังเลยนี่ หอก ทำให้ลุ้นแล้วก็จากเรา <laughs> ว่าแล้ว แหม เลเปียข้ามเลยครับ ขอบคุณมากฮะ โอ้ อันนี้คือ2 step นะครับ น้ำตาจะไหล โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีไว้เท่านี้เนาะเหนื่อย <laughs> คือนึกว่าแบบจะได้ skill 4 ดาวนะแต่ว่าไม่ได้นะครับก็โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า